ประวัติพระศรีอริยเมตไตรยในวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง อุตรดิตถ์ จากข้อมูลที่มีอยู่ไม่พบข้อมูลที่ระบุว่ามีการสร้างหรือประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรยในวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง จังหวัดอุตรดิตถ์ ข้อสันนิษฐานและข้อมูลที่เกี่ยวข้อง พระศรีอริยเมตไตรยโดยทั่วไปแล้ว พระศรีอริยเมตไตรยเป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปที่จะมาตรัสรู้และโปรดสัตว์โลกในอนาคต ดังนั้น พระพุทธรูปที่สร้างขึ้นจึงเป็นเหมือนการระลึกถึง และเตรียมความพร้อมสำหรับพระพุทธเจ้าองค์นี้ โดยตามหลักคติความเชื่อในพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธรูปส่วนใหญ่ในวัดจะสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน คือพระสมณโคดมเป็นหลัก วัดพระบรมธาตุทุ่งยั้ง วัดแห่งนี้เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า คือพระสมณโคดม ซึ่งตามพระพุทธประวัติกล่าวไว้ว่า พระพุทธองค์ได้เสด็จมาแสดงปาฏิหาริย์ที่ทุ่งยั้งแห่งนี้ และประทานพระเกศาธาตุแก่พระยาลิไทย วัดจึงมีความสำคัญในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน หากคุณต้องการข้อมูลเกี่ยวกับประวัติวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งโดยละเอียด หรือพระพุทธรูปองค์อื่น ๆ ในวัด สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ